ขอกราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ 14 พฤษภาคมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยกับจะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางไก่เดือยทองท็อปแมนฮอสเปอร์เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางท็อปแมนฮอสเปอร์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว36 นัดมีชนะที่ 19 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 11 นัดนะครับผมผลิตสกอร์ออกไปได้ที่ 71 ประตูและเสียไปที่ 59 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 63 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนซิตี้นะครับผมลงเล่นไปแล้ว 36 นัดเท่ากันมีชนะที่ 26 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 3 นัดนะครับผลิตสกอร์ออกไปได้ที่ 91 ประตูและเสียไปที่ 33 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 85 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนหน้าผลงาน head to head ที่เจอกันมานี้ ทางแมนซิตี้ก็ไม่ได้กินขาดขนาดนั้นนะครับผมส่วนมากจะเป็นทางสเปอร์ด้วยซ้ำนะทางสเปอร์สามารถชนะไปได้ที่ 5 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัดนะครับผมผลงานของทางสเปอร์เวลาเจอกับแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกับทางแมนซิตี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการทำยอดก็ 10 นัดนี้สเปอร์สามารถทำยอดออกไปได้ถึง 6 นัดเลย และถ้าเราดูกันที่ช่วงหลังๆนี้ดูกันที่ 6 นัดหลังสุดนี้ทางแมนซิตี้สามารถทำยอดออกไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสเปอร์ตอนนี้กันบ้างนะผมสเปอร์ตอนนี้ผลงานย่ำแย่ก็ว่าได้นะครับ10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 5 นัดเลย และด้านการทำยอดของทางสเปอร์ตอนนี้ 10 นัดทำยอดออกไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองและตอนนี้ทางสเปอร์ไม่สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 5 นัดติดแล้วนะผมและตอนนี้ทางสเปอร์ก็ค่อนข้างที่จะแพ้ยับยับเลยนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งก็แพ้ไปถึง 4 นัดติดนะผมก่อนที่นัดล่าสุดนี้ทางสเปอร์สามารถเอาชนะทางเบิร์นลี่ไปได้ 2-1 ประตูแต่ว่าผลงานก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะผมสเปอร์ผลงานตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแมนซิตี้กันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 8 นัดเสมอ 2 และยังไม่แพ้นะครับผมตอนนี้ทางแมนซิตี้ก็เสียยอดไปแค่ 2 นัดจาก 10 นัดล่าสุดเท่านั้นนะครับผมผลงานของทางแมนซิตี้ตอนนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีเลย เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาอยู่ที่ทางแมนซิตี้ต่อให้อยู่ที่ 1 ลูกควบนะครับโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่3 ลูกครึ่งควบ 4สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลที่1ยังไงตอนนี้ก็ยังมองไปที่ทางแมนซิตี้นะครับผมแมนซิตี้ตอนนี้ผลงานค่อนข้างสวยเลย สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับผมได้เรทราคาที่แมนซิตี้ต่อให้อยู่ที่1ลูกควบสำหรับคู่ที่2ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยจะเป็นศึกของทางลาลิก้าสเปนนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอาลาเบสนะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:30 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างนะครับตอนนี้ทางเรอัลมาดริดลงเล่นในลาลิก้าสเปนไปแล้ว35นัดมีชนะอยู่ที่28นัดเสมอ6และหลุดแพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นนะครับรีสกอร์ไปได้ที่78ประตูและเสียไปที่22ประตูตอนนี้มีทั้งหมด90แต้มอยู่อันดับที่1ของทางลาลิก้าสเปน ส่วนทางด้านอาลาเบสนะครับผมลงเล่นในลาลิก้าสเปนไปแล้ว35นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่11นัดเสมอ9และแพ้ไปที่15นัดนะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่34ประตูและเสียไปที่40ประตูตอนนี้มีทั้งหมด42แต้มอยู่อันดับที่11ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ทางเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะไปได้ที่8นัดและ ทางอาลาเบสสามารถเอาชนะไปได้แค่2นัดเท่านั้นนะครับผมผลงานส่วนมากก็ ด้านการทำยอดก็ยังออกไปที่ทางเรอัลมาดริดเหมือนเดิมนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเรอัลมาดริดตอนนี้กันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่7นัดเสมอ3และยังไม่แพ้ใครเลยนะผมและตอนนี้ทางเรอัลมาดริด10นัดล่าสุดของพวกเขานี่ไม่มีเสียยอดเลยนะครับมีสามารถทำยอดออกมาได้ถึง9นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่1นัดนะครับผม ผลงานของทางเรอัลมาดริดใครที่ตามอยู่ก็ค่อนข้างที่จะกินมาแบบยาวๆนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาลาเบสกันบ้าง10นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่4นัดเสมอ2และแพ้ไปที่4นัดนะครับและผลงาน4นัดของทางอาลาเบสตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยพวกเขาไม่แพ้ใครทีมไหนมาแล้วถึง4นัดติดนะผมและทำยอดออกมาแล้วถึง4นัดติดเหมือนกัน นัดล่าสุดนี้ทางอาลาเบสเจอกับทางคิโรนาก็สามารถตีเสมอกับทางคิโรนาไปที่2-2 ประตูนะผม สามารถเอาชนะทางบาเลนเซียไปได้ที่0-1 ประตูและสามารถเอาชนะทางแอตมาดริดไปได้ด้วยนะครับ ในสกอร์ที่สามารถชนะไปได้ที่2-0 ประตูนะผม4นัดหลังสุดของทางอาลาเบสตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเหมือนกัน เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเรอัลมาดริดต่อให้อยู่ที่1ลูกครึ่ง over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูกนะครับสำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ยังมองให้ไปที่ทางราชันชุดขาวเหมือนเดิมนะครับผมด้านการทำยอดก็ค่อนข้างดีด้วยตอนนี้ก็ให้ไปที่ทางราชันชุดขาวในเรทราคาที่เรอัลมาดริดต่อให้อยู่ที่1ลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่ที่3ที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็ยังเป็นศึกของทางลาลิก้าสเปนเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางกิโรนาเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบียาร์เรอัลนะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 3:00 ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้าง ตอนนี้ทางคิโรนาลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้ว 35 นัด มีชนะที่ 23 นัด เสมอ 6 และแพ้ไปที่ 6 นัดนะครับ ผมผลิตสกอร์ไปได้ที่ 75 ประตู และเสียไปที่ 44 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 75 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านบียาร์เรอัลนะครับผมลงเล่นไปแล้ว 35 นัดเท่ากัน มีชนะอยู่ที่ 13 นัด เสมอ 9 และแพ้ไปที่ 13 นัดผลิตสกอร์ออกไปได้ที่ 59 ประตู และเสียไปที่ 60 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 48 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางเบียร์แล้วนะครับผมที่สามารถทำผลงานออกไปได้สวยกว่า ทางคิโรนาสามารถเอาชนะมาได้แค่ 3 นัดจาก 10 นัดล่าสุดที่เจอกันมาเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางคิโรนาตอนนี้กันบ้างนะ 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่ 6 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 3 นัด ด้านการทำยอดของทางคิโรนาตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 10 นัดนี้ทำยอดออกมาได้อยู่ที่ 6 นัดเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าด้านผลงานที่น่าสนใจของทางคิโรนาตอนนี้ก็คือเขาเล่นภายในบ้านของตัวเองไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง 9 นัดติดนะผมตอนนี้ก็ยังสะสมผลงานอยู่เรื่อยๆนะผมและด้านการทำยอดที่เล่นภายในบ้านของตัวเองเท่านั้นนะ ก็สามารถทำยอดออกไปได้ถึง 8 นัดจาก 9 นัดที่เล่นภายในบ้านนะครับผมผลงานของทางคิโรนาที่เล่นภายในบ้านตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดูดีมากเลยทีเดียวนะผมสำหรับตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเบียร์แล้วกันบ้าง 10 นัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่ 6 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 3 นัด และด้านการทำยอดของทางเบียร์แล้วค่อนข้างดีเลย 10 นัดนี้พวกเขาสามารถทำยอดออกไปได้ถึง 7 นัดเลย เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคาโต๊ะเปิดมาแรกๆให้ไปที่ทางกิโรนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกถึง 1 ลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็เปลี่ยนให้ไปที่ทางกิโรนาต่ออยู่แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกครึ่งสำหรับผลงานของทั้ง 2 ทีมแล้ว ผลงานของทางคิโรนา10 นัดหลังสุดตอนนี้ไม่ค่อยสวยก็จริง แต่ว่าผลงานที่เล่นภายในบ้านของทางคิโรนาแล้วค่อนข้างสวยน่าติดตามนะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางคิโรนาและเลทราคาที่คิโรนาต่อให้อยู่ที่ครึ่งลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ